สวัสดีครับสำหรับคอร์ส Mastering Affinity ของเราในวันนี้เนาะเราก็จะมาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการออกแบบปก ebook นั่นเองนะครับ สำหรับปก ebook นะครับถ้าเกิดว่าผมจะสอนไปเลยแบบวิธีการทำ1 2 3 4อ่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอกเพียงแต่ว่ากลัวว่าเอ้ยเวลาเราสอนไปแล้วเนาะ มันเอาไปใช้ยากนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะเริ่มจากการอธิบายก่อนเนาะว่าเอ้ยหลักการในการออกแบบปก ebook ที่ผมใช้นะเน้นด้วยนะว่าเป็นที่ผมใช้ หลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เบื้องต้นนะครับตลาดหลักๆที่ผมทำงานเนี่ยก็จะมีอยู่2ตลาดหลักนะครับก็คือจะมีAmazon นะครับก็เป็นตัวแทนของตลาดต่างประเทศเนาะ แล้วก็เป็น MEB Market นะครับซึ่งเป็น ตัวแทนของตลาดไทยนะซึ่งทั้ง2ตลาดนี้ถามว่าเอ้ยมันมีความแตกต่างไหมก็มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ อันดับแรกเรามาดูฝั่งของต่างประเทศก่อนนะเราดูต่างประเทศกับไทยนะครับตลาดคนละแบบนะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะออกแบบปกอ่ะ <coughs> คุณต้องเข้าใจพฤติกรรมคนซื้อนะว่า คนที่เขาจะซื้องานของคุณเนี่ยเขาอยากเห็นภาพแบบไหนเขาคุ้นเคยคุ้นชินกับการเห็นอะไรนะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจแล้วอ่ะเวลาที่คุณทำไปอ่ะมันจะทำให้ งานที่คุณออกแบบ ตรง taste นะตรง taste คือ รสชาติ taste คือความรู้สึกแบบความรู้สึกชื่นชอบของตลาดนั่นเองนะฮะ เบื้องต้นนะครับเวลาที่เข้า Amazon เนาะผมก็จะเข้ามาในหมวด Books นะครับแล้วก็ Search ที่ตัว Bestseller นะ ใน Bestseller เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 100 อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณดูนะปกที่ขายบน Amazon นะครับ อย่างเงี้ยอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่ง The Let Them Theory นะครับก็ แน่นอนครับเป็นอันดับหนึ่งในหมวด Books นะครับก็ คุณจะเห็นว่าเวลาเขาใช้อ่ะเขาจะใช้ฟอนต์ใหญ่นะแล้วก็เวลาลูกค้าเข้ามาดูอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอ่านปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าคือหนังสืออะไรนะนี่คือลักษณะของตลาดต่างประเทศนะครับคือเอามองปุ๊บรู้ปั๊บว่าหนังสือเนี้ยคือเรื่องอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นนะ ในการขายตลาดต่างประเทศนะครับตัวอักษรบนปกจะต้องชัดเจน จะต้องชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าปกนั้นจะเป็นปกตระกูล นิยายก็ตามนะ เท่าที่คุณดูเนาะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือตระกูลนิยายนะครับหนังสือเด็กหนังสืออะไรนะครับเวลาคุณดูปั๊บอะคุณจะเห็นว่าเอ้ยฟอนต์มันจะเด้งขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะ เนี่ยพวกนิยายเนี่ยเห็นไหมฮะ นะอันนี้ถึงแม้ว่าจะดูกลืนไปบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายเวลาคุณมองคุณก็ยังอ่าน ชื่อเรื่อง อ่านข้อมูลบนปกได้ชัด เพราะฉะนั้นจะเน้นฟอนต์ใหญ่แล้วก็ วางแบบเต็มๆนะ เนี่ยนะ อันเนี้ยและอันนี้ล่ะอันนี้ฟอนต์เล็กนี่นะ ฟอนต์เล็กแต่ว่าก็ยังอยู่ในขอบเขตที่เห็นชัดนะ คือต่อให้มันเล็กแต่ก็ต้องเห็นชัดอย่างเงี้ยเล็กแต่เห็นชัดเล็กแต่เห็นชัดเนาะ แต่ถ้าอันเนี้ยมันมีการบังไว้เนาะมันมีการทำปกที่บังไว้นะครับซึ่งอันเนี้ยนานๆเราจะเห็นสักทีหนึ่ง อย่างนี้นะนานๆคุณจะเห็นสักทีหนึ่งนะครับที่มีลักษณะปกแบบนี้แต่ว่า อันเนี้ยไม่ใช่ธรรมชาติของมันแหละ <laughs> ไม่ใช่ธรรมชาติของปกที่ขายดีนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับตัวเรื่องมันอาจจะมีความน่าสนใจหรืออาจจะมีการโปรโมทการตลาดนะเพื่อใช้งานเป็นของขวัญนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ อย่างเจ้าตัวน้อนนะครับเนี่ยเขาก็พยายามหาพื้นที่หาช่องว่างเนาะ พวกนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเนี่ยถ้าเกิดคุณดูอ่ะมันคือความชัดเจน มันคือความชัดเจนในการทำอะไรในการแสดงผลของตัวอักษร มันคือความชัดเจนในการแสดงผลของตัวอักษรเป็นหลักเลยสำหรับตลาดต่างประเทศ นะครับ มาดูตลาดของเมืองไทยกันบ้างนะครับตลาดของเมืองไทยเนี่ยอย่างใน MEB Market นะครับถ้าเกิดคุณดูเนาะ สไตล์การออกแบบนะครับอันนี้ผมเข้ามาแล้วก็ดูหนังสือขายดีเนาะซึ่ง ใน MEB Market เนี่ยก็จะเน้นการขายบนเป็นพวกตระกูลนิยายเป็นหลักนะฮะ ก็ ค่อนข้างอินดี้นิดนึงนะ คือมองปุ๊บเนี่ยนะถ้าเราไม่ดูข้างล่างนะครับเราแทบอ่านชื่อไม่รู้เรื่องเลย นะ แทบอ่านชื่อไม่รู้เรื่องเลยนะครับ นะเนี่ยดูเนาะ เนี่ยไม่รักนะอันนี้ยังพออ่านออกเนาะแต่ว่าอันนี้ก็แบบโอ้โหฟอนต์เฟิร์นมันกลืนไปหมดเลยนะครับกลืนไปหมดเลยถามว่าแล้วแบบเนี้ย มันใช้หลักการอะไร <laughs> ใช้หลักการอะไรในการ ดีไซน์ในการออกแบบปกสำหรับตลาดไทยเนาะก็เบื้องต้นนะผมมองว่า อาศัยรูปที่สื่อสารเป็นหลักนะครับอย่างพวกนี้ผมว่าเป็นนิยายแบบพวกสายวายเนาะเขาก็จะเอารูปผู้ชาย2คนนะครับอันนี้วายแบบยาโอยนะ วายมันมี2แบบนะวายยาโอยก็คือชายชายนะวายยูริก็คือชายหญิงหญิงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบ เนี่ยก็อาศัยการสื่อสารด้วยรูปนะ ถ้าเราลงมานะครับลงมาเนาะส่วนนิยายรักทั่วไปนะครับที่เป็นสายปกตินะพวกนี้ก็จะมีทั้งการสื่อสารด้วยรูปด้วยแล้วก็การใช้ฟอนต์นะครับซึ่งถึงแม้ว่า ฟอนต์ที่ นิยมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นฟอนต์แบบ ที่เป็นฟอนต์สไตล์ art นิดนึงนะเรียกว่าเป็นสไตล์ art นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ยังอ่านได้ นะยังอ่านได้นะฟอนต์พวกนี้ยังอ่านได้ยังอ่านเห็นได้ชัดเนาะเนี่ยถ้าเราไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังพอเห็นว่ามันยังอ่านเรื่องอะไรเนาะ Match Made in Heaven อะไรนะผีเน่ากับโลงผุนะฮะนี่ นะ เมียเก็บหมอมาเฟียนะครับ ยังพออ่านได้เนาะส่วงซามพออ่านได้นะครับ นะก็แต่งกันแล้ว <laughs> นะทำไมต้องนี่คืออ่านไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ก็ถามว่ามันก็เป็นสไตล์ของแต่ละตลาดอะนะ เป็นสไตล์แต่ละตลาดนะครับ อย่างนี้นะนิยายแนว romance นะนิยายรักกับ romance อะไรเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงเนาะแต่ว่าก็ <coughs> รักคงแบบรักจริงๆเลยอะนะ romance เนาะเด็กที่ดีคือเด็กเสียปฏิเสธหัวใจไม่เก่งนะ My Sky After the Rain นะ ก็ยังถือว่าอ่านง่ายนะก็ เนี่ยนะนิยายสไตล์จีนโบราณนะครับก็ค่อนข้างอ่านยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าบางอันก็อ่านง่ายนะครับบางอันก็จะใช้พื้นหลังมาทำให้ตัวอักษรเด่นขึ้นนะครับ นะ light novel นะครับก็อันนี้ก็เป็นนิยายแบบอ่านง่ายๆนิยายแบบพวกเยาวชนอ่านได้นะครับ นะพวกนี้ก็ ทำฟอนต์ค่อนข้างชัดเจนนะครับตัวฟอนต์ค่อนข้างชัดเจนเนาะก็เน้นสื่อสารด้วยภาพนะเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูมาเนี่ยนิยายไทยอ่ะก็จะเน้นการสื่อสารด้วยภาพเป็นหลัก นะเน้นการสื่อสารด้วยภาพเป็นหลักนะครับยกเว้นอะไรยกเว้นพวกหนังสือแนว ที่เป็นnon fiction นะถ้า non fiction ในแบบไทยนะครับก็ยังคงเน้นสื่อสารด้วยตัวอักษรนะ ยังคงเน้นสื่อสารด้วยตัวอักษรนะครับ ทีนี้การออกแบบปกที่ดีนะครับเราจำเป็นจะต้องวาง layout ปกใช่ไหม สมมุตินะผมยกตัวอย่างสักปกนึงผม copy ปกมา copy ได้ไหมเนี่ย copy ปกมานิดนึงนะครับอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะ เอามาวางนะครับ อันนี้ผมวางใน PowerPoint นะ ปกที่อ่านยากๆหน่อยก็ได้ <coughs> นะ ปกต่างประเทศบ้าง <coughs> มาดูนะ มาดูองค์ประกอบหลักๆนะครับหรือแนวคิดหลักๆที่เขานิยมใช้กันเนาะ สำหรับแนวคิดนะครับในการออกแบบปกในแต่ละแบบนะครับก็ เท่าที่ดูเนาะอย่างหลักๆที่ผมใช้หรือที่นิยายทั้งหมดหรือ ปกหนังสือส่วนใหญ่ใช้ครับก็จะมีแนวที่เรียกว่ากฎ3ส่วนนะ กฎ3ส่วนคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตาราง 3x3 เนาะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ตารางเป็นเส้นธรรมดานะครับแล้วก็ สีของเส้น เป็นสีแดงแล้วกันเนาะ เป็นสีแดงไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ อย่างนี้นะ กฎ3ส่วนหรือ <coughs> อีกอันหนึ่งเราอาจจะเรียกว่าจุดตัด9ช่องก็ได้เนาะ มันคืออะไรมันคืออย่างนี้ มันคืออย่างนี้ เวลาเราจะออกแบบหนังสือนะครับ นะเวลาเราจะออกแบบหนังสือเนาะ เราก็จะมีการแบ่งนะครับเราก็จะมีการแบ่งช่องนะครับที่เรียกว่าช่องไฟเนาะเราก็จะมีการแบ่งช่องนะก็พยายามนะครับแบ่งโซนให้ชัดเจนนะครับอย่างเห็นว่าเนี่ยเขาพยายามวางฟอนต์ไว้โซนบนนะครับโซนกลางโซนล่างเนาะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยพื้นที่รูปหลักจะอยู่โซนล่างแล้วก็ ส่วนโซนบนจะเป็นพื้นที่ว่างนะเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้วางตัวอักษรแล้วมันเห็นได้ชัด นะ นะครับหรืออีกแบบนึงนะครับ อีกแบบนึงนะ อย่างตัวนี้นะอย่างตัวนี้ถามว่าพวกนี้ใช้อะไรกด3ส่วนได้ไหมก็ได้นะครับก็คือก็จะมีส่วนบนส่วนกลางนะครับเป็นพื้นที่รูปนะครับแล้วก็โซนล่างเป็นพื้นที่ตัวอักษรนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้ส่วนที่เรียกว่าจุดตัด9ช่องด้วยนะครับจุดตัด9ช่องคืออะไรคุณจะเห็นนะครับมันจะมีเส้นนะครับ3เส้นนะ <coughs> เส้นที่แบ่งเนี่ยเส้นที่แบ่งเนี่ยเนาะ อย่างละ2เส้นนะ2เส้นแบบนี้นะก็คือจะมีช่องทั้งหมด9ช่องนะครับจุดตัด9ช่องก็คือส่วนไหนก็คือส่วนนี้ฮะ ก็คือส่วนนี้เนี่ยเราเรียกว่าจุดตัดเนี่ยเรียกว่าจุดตัดเนี่ยเรียกว่าจุดตัดนะเรียกว่าจุดตัดนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเวลาเขาใช้งานเนาะเขาก็จะเอารูปที่เด่นเอา <coughs> object ที่เด่นเนี่ยจะไว้ตรงจุดตัดหรือแม้กระทั่งตัวอักษรนะฮะตัวอักษรก็จะไว้ตรงจุดตัดได้เลยนะอย่างตัวนี้นะครับจุดที่เด่นที่สุดก็คือรูป2คนนี้เนาะก็ถ้าเฉลี่ยแล้วกลางภาพเนี่ยก็จะอยู่กลางจุดตัดพอดีนะซึ่งจุดตัดตัวนี้มันจะมีตัวจุดตัดอันเล็ก <coughs> จะมีจุดตัดอันเล็กที่เป็นแบบลักษณะรูป ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ อย่างนี้เป็นรูปตุ๊กตาใช่ไหมรูปตุ๊กตาเนี่ยบริเวณหน้าของตุ๊กตาเนี่ยก็จะไว้ตรงจุดตัดตรงนี้นะมันทำให้เกิดอะไรครับ เกิดความสมดุลเนาะเกิดความสมดุลในแง่อะไร ในแง่ที่ว่าเอ้ยมันมี ตัวใหญ่นะ ความสนใจใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ นะ ความสนใจใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามี balance นะครับ มี balance ที่ความสนใจย่อยตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อนำไปสู่ชื่อเรื่อง เพื่อนำไปสู่ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็จะวางชื่อเรื่องไว้ใกล้ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดที่มัน มี contrast กันนิดหนึ่งนะ นี่ก็คือจุดตัด 9 ช่องหรือกฎ นะครับ กฎที่เราเรียกว่ากฎ 3 ส่วนนะ อย่างอันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาตารางมาวางเนี่ยให้มัน match พอดีอ่ะ อันเนี้ยก็จะไว้จุดตัดเห็นไหม The Frozen River นะครับ ถึงแม้ว่าข้างบนนะตรงกลางจะเป็นพยายามโซนว่างนะครับ ข้างล่างวางกลางช่องนะ ใช้ทั้งกฎ 3 ส่วน ใช้ทั้งจุดตัด 9 ช่องที่วางตัวอักษรนะ ก็จะเป็นจุดนี้กับจุดนี้ที่เป็นการวางตัวอักษรเห็นไหม นี่ก็คือเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะใช้กฎพวกนี้แหละนะ แล้วก็อีกกฎหนึ่งนะครับที่ใช้กันบ่อยๆนะ นั่นก็คือเรียกว่าเส้นนำสายตาหรือ space นะครับ เส้นนำสายตาหรือ space นะ อย่างเล่มเนี้ยก็ใช้ space space คืออะไร space คือช่องว่างนะนี่ก็ space นะครับคือช่องว่างเห็นไหม เขาจะมีการจัดวาง space ไว้นะจัดวาง space ไว้คือ space คือพื้นที่ที่มันไม่สำคัญที่มันเป็นช่องว่างที่มันไม่สำคัญนะ แต่มันสามารถที่จะใส่ตัวอักษรได้นะอันนี้ก็เป็น space นะครับเป็นช่องว่างนะ หรือ บางเล่มนะครับบางเล่มนะก็สร้างช่องว่างขึ้นมาเลยในเมื่อมันไม่มีเนาะก็สร้างช่องว่างขึ้นมาแบบนี้นะอันนี้ก็จะวางข้างบนนะวางข้างบนเหมือนกันนะ อันนี้ถือเป็น space ไหมอันนี้ก็เป็น space ได้นะครับเพราะว่าตัวหลักๆมันคือหน้าพระเอกถูกป่ะแล้วก็ตัวอักษรเนี้ยมันก็จะมาวางใหญ่เลยก็ ใช้ทั้งจุดตัด9ช่องใช้ทั้ง space นะครับอันนี้ก็สร้างพื้นที่ให้มันนี่สร้างพื้นที่ให้มันเนี่ยแบบนี้นะ นะครับ นะอย่างเล่มนี้ก็ค่อนข้างชัดนะครับก็พยายามใช้พื้นที่ด้านข้างนะในการวางตัวอักษรนะครับเนี่ยในการวางตัวอักษรไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็ space ไหมก็ space บางส่วนนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่รูปมันเต็มไปหมดนะแต่ถ้าเกิดว่าดูดีๆนะครับรูปของหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เขาให้การโฟกัสเห็นไหม ตัวหน้าเนี่ยเป็นให้โฟกัสนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะหาช่องว่างที่ไม่ใช่หน้า นะก็ถือเป็น space ของตัวนี้เช่นเดียวกันเนาะ หรือแม้กระทั่งเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจเนาะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ นะ อันเนี้ยถ้าเกิดคุณดูนะ เนี่ยเห็นไหม จุดตัดบนจุดตัดล่างนะครับนะ จุดตัดบนจุดตัดล่างนะครับนี่ก็เป็นการวางอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการวางอีกแบบหนึ่ง หรือแม้กระทั่งนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอย้อนกลับไปหน่อยนะ บางอันเนี่ยเห็นไหมก็พยายามใช้ space ใช้ space ใช้ช่องว่างนะครับนะอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้บ่อยคือสิ่งที่เราเรียกว่าเส้นนำสายตานะครับ เส้นนำสายตาคืออะไรก็คือการสร้าง Object นะครับให้มันเกิดการแบบนำสายตาไปสู่ข้อความนะเช่นแบบไหนบ้างเช่นอย่างนี้ เมื่อกี้ผมเห็นชัดๆอันหนึ่งเนาะเนี่ยอย่างอันนี้ นะคุณจะเห็นนะครับว่าหมีกำลังมองพระจันทร์ใช่ไหมครับหมีกำลังมองพระจันทร์ใช่ไหมครับแล้วการที่มองพระจันทร์ตัวนี้มันเป็นสเปซเป็นช่องว่างอยู่เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่คนเนี่ย เข้ามาดูที่ object หลักคือตัวหมีนะเห็นว่าหมีมองอะไรครับเห็นว่าหมีมองขึ้นไปข้างบนนะนี่คือทิศทางที่หมีมองขึ้นไปข้างบนเนาะพอมองขึ้นไปข้างบนปุ๊บเห็นอะไรครับเห็นตัวอักษรก่อน เห็นตัวอักษรก่อน เห็นตัวอักษรชุดนี้ก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือการใช้เส้นนำสายตานะครับโดยไอ้เจ้าตัวหมีเนี่ยก็เป็นตัวที่นำสายตาไปสู่ข้อความนะที่เป็น text แบบนี้ นะ พวกเนี้ย มันคือทฤษฎีที่คุณฝึกหัดได้นะ หรืออีกอันนึงก็เป็นพวก contrast นะครับ contrast ก็คือการตัดกันของสีนะอย่างเช่นอันนี้มีสีอันนี้ไม่มีสีเลยนะครับบางอันก็จะเห็นขาวดำนะ นะอย่างอันนี้นำสายตาไหมนะเวลาคุณมองมาคุณเห็น object หลักใช่ไหมว่าเป็นรูกุญแจใช่ปะ พอเห็นรูกุญแจปั๊บอะรูกุญแจอะมันก็นำไปสู่อะไรครับนำไปสู่ ชื่อเรื่อง นำไปสู่ชื่อเรื่องแบบนี้ นะ อย่างอันเนี้ยวาเลนไทน์เห็นไหมครับก็มีหัวใจนำขึ้นมาหัวใจนำขึ้นมาเนาะแล้วก็รถที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่ถ้าเกิดว่าคุณดูเนาะมันก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ รูปทรงอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมันคือรูปทรงของลูกศรนะครับที่ชี้ขึ้นข้างบนนั่นเองนะ นำไปสู่อะไรก็นำไปสู่เส้นนำไปสู่ชื่อเรื่อง นะ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็ถือเป็นหลักการของเส้นนำสายตาทั้งหมดนะ vacation นี่ vacation นี่ก็เนี่ยนะ ขึ้นนะครับนะขึ้นนะเห็นไหม อย่างเงี้ยก็ เหมือนกันนะเหมือนกันนะครับก็เป็นหลักการของเส้นนำสายตาเนาะเพราะฉะนั้นในหนังสือหนึ่งแบบนะอาจจะใช้ วิธีการในการนำเสนอได้มากกว่าหนึ่งนะจริงๆมันมีทฤษฎีที่มากกว่านี้เยอะ มันมีทฤษฎีที่มากกว่านี้เยอะแต่ว่าหลักๆที่ผมใช้อ่ะก็มีเนี่ย กฎ3ส่วนนะครับแบ่งเป็น3พื้นที่นะบนกลางล่างนะครับซ้ายกลางขวานะแล้วก็จุดตัด9ช่องนะพื้นที่ว่างแล้วก็เส้นนำสายตานะครับอันนี้คือหลักๆเลยนะที่ผมใช้ประจำแล้วก็เห็นว่าหนังสือขายดีส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้กันเป็นลักษณะนี้ นะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเส้นนำสายตานะเพราะอะไรครับเพราะว่าเส้นนี้มันถูกขยายมาจาก object หลักนะครับเนี่ยเห็นไหม ถึงมันจะเป็นสไตล์ comic นะแต่ว่ามันก็จะมีเส้นที่นำไปสู่ข้อความนั่นเอง นะ อย่างพวกนี้เนาะ นี่เห็นไหม เนี่ยมีเส้นมีเส้นมีเส้นข้อความเส้นเส้นเส้นนะถึงแม้ว่าคนเนี่ยมันจะเดินไปทางนี้เนาะแต่ว่าหลักการของทิศทางของเส้นน่ะมันก็จะนำมาสู่ตัวอักษรเช่นเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ เนี่ย secret นะ พวกนี้ นะครับอันนี้ก็ contrast นะครับตัดก้านน้ำเงินดำนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ก็กด3ส่วนนะครับนะ พวกนี้ เนี่ยโดยรวมๆนะครับหลักการในการออกแบบปกก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใช้ Affinity ในการออกแบบปกนะครับแต่ถ้าเราดูดีๆเนาะการออกแบบปกอ่ะมันไม่ได้ยากมากหรอกครับเพราะอะไรเพราะว่ามันก็มีแค่ตัวฟอนต์นะตัวรูปที่คุณจะใช้นะพื้นหลังจะเป็นอะไรนะเห็นไหมครับก็จะมีฟอนต์มีตัวรูปนะ <laughs> หลักๆก็แค่ประมาณนี้เองนะมีฟอนต์กับรูปภาพ นะมีฟอนต์กับรูปภาพเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ารูปภาพอ่ะถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นรูปวาดนะอันนี้คุณอาจจะใช้เวกเตอร์ในการทำงานก็ได้นะครับกรณีที่คุณเป็นคนชอบวาดรูปนะหรือคุณอาจจะใช้รูปถ่ายนะครับหรือคุณอาจจะใช้วิธีการอื่นๆนะในการช่วยทำปกให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราจะมาเริ่มเวิร์กช็อปการทำปกกันเนาะซึ่งคลิปเนี้ยก็คิดว่าน่าจะได้แนวคิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ